สวัสดีครับพบกับรายการศิลปะคาบเชือกอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดสงขลานะครับแล้วอยู่ในสถานที่ที่ถือว่าปัจจุบันนี้มีมนต์เสน่ห์และมีมนต์ขลังมากๆนั่นก็คือ บ้านโนรานะครับส่วนประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงนี่เลยข้างหลังเห็นไหมครับนี่มีหุ่นกระบอกมีตะพลานบุญด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ซึ่งเป็นบ้านที่สวยงามมากใน เมืองเก่าโซนเมืองเก่าถนนนางงามในจังหวัดสงขลา นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งที่บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาด นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอาจารย์แล้วก็อยากรู้ความเป็นมาหรือวิถีชีวิตสิ่งต่างๆความน่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องมโนรา นะครับหรือโนราทางปากใต้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอาจารย์ไปคุยกับอาจารย์ว่าพันพรื้ถึงมาสร้างอะไรตรงนี้บ้านหลังนี้นะครับทำไมมันถึงเป็นเรียกว่าบ้านโนราความเป็นมาเป็นผันพลือเห็นไหมครับผมพูดใต้ได้ <laughs> งงอะสิครับผมตามผมมาครับ
สวัสดีครับบ้านโนรา 168 ถนนนครใน ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ เป็นบ้านของมูลนิธิศิครินทร์เพื่อการพัฒนานะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับได้รับการสืบทอดมาจากอาจารย์วัชรี ซึ่งเป็นอาจารย์โรงเรียนวรนารีเฉลิมในอดีตนะครับโดยคุณธีรพจน์จรุนศรีเป็นผู้รับการสืบทอดและมีการปรับปรุงบ้านนะครับ ให้สวยงามและให้คงสภาพที่สามารถจะอยู่ได้ บ้านนี้นะครับ ผ่านมา 138 ปีเป็นรูปตัว L นะครับหรือบ้านหักศอกซึ่งบ้านลักษณะนี้ปรากฏอยู่น้อยมากในตัวเมืองสงขลาถ้าเจ้าของบ้านไม่มีฐานะเศรษฐกิจที่ดีถือว่าเป็นความเฉลียวฉลาดของผู้เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็บ้านหลังนี้มีโหงวเฮ้งดีเนื่องจากว่าหน้าบ้านทะลุทะเลสาบเลยครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางในอดีตสะดวกมากบ้านหลังนี้ประกอบด้วยตัวอาคารสามหลังเป็นภายในนะครับ ช่วงแรกเป็นบ้านห้องแถวทรงจีนเหมาะสำหรับการค้าขายนะครับห้องเดียวพอตอนกลางเป็นบ้านทรงไทยผสมกับทรงจีนพอด้านหลังครัวทรงจีนในขณะเดียวกันปรากฏว่ามีพื้นที่ซึ่งเป็นลานอยู่ด้านข้างอีกเพราะฉะนั้นบ้านนี้ถือว่าเป็นเหมาะสำหรับการค้าขายเป็นที่พักผ่อนของคนที่มีฐานะเศรษฐกิจดีในอดีตนะครับและบ้านหลังนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเป็นบ้านที่ก่ออิฐถือปูนยาวที่สุดในตัวเมืองสงขลาและเนื่องจากว่าโครงสร้างของอิฐนั้นมันชำรุดเลยต้องมีการ ฉาบปูนไว้ป้องกันไม่ให้มันโครงสร้างมันชำรุดแล้วก็มีการซ่อมแซม บันไดขึ้นบริเวณบ้านหน้าบ้านเดิมทีเดียวมีการชักรอกใช้ไม้เพื่อเอาของวางบนหัวเตียง หลังบ้านเป็นที่พักมีบันไดขึ้นก็เลื่อนบันไดจากกลางบ้านไปไว้หลังบ้านนะครับส่วนครัวด้านหลังบ้านกำแพงบ้านเป็นของเดิมครับเพราะว่าชาวเมืองสงขลานะครับเวลาเขาก่ออิฐถือปูนนะครับก็จะใช้ครามผสมกับทรายเพื่อจะฉาบปูนหนึ่งมีความสวยงามสองการ มดปลวกอะไรต่างๆจะขึ้นนั่นเป็นการเป็นคล้ายกับเป็นยา ป้องกันพวกสัตว์ต่างๆได้ด้วยถือว่าเป็นความชาญฉลาดของภูมิปัญญา แล้วก็บ้านหลังนี้ตรงกลางมีบ่อกลางบ้านบ่อกลางบ้านปรากฏว่าเป็นบ่อที่ สำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ไว้ดื่มโดยใช้ทรายครับสงขลามีทรายหยาบทรายละเอียดกรองทรายเพราะฉะนั้นน้ำเค็มพอมากรองในบ้านก็จะเป็นน้ำจืดอร่อยครับอร่อยเพราะฉะนั้นทุกบ้านก็จะมีบ่อกลางบ้านแล้วก็กลางบ้านจะเป็นที่โล่งให้ลมพัดผ่านเข้าบ้านสะดวกแล้วก็หน้าบ้านจะเป็นห้องโถงสูงใหญ่หลังคาสูงเพื่อลดระดับความร้อนเพราะฉะนั้นพอเข้ามาในบ้าน168แล้วก็เป็นบ้านที่มีความสวยสามสไตล์จีนไทยแล้วก็ประเพณีไทยพื้นบ้านดั้งเดิมแล้วก็วันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านศิลปะการแสดงโนรานะครับเนื่องจากว่า เป็นบ้านที่มีสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมแล้วก็โดยใช้ศิลปะการแสดงโนราไปประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านโนราไม่ว่าจะเป็นการฝึกรำโนราเบื้องต้นง่ายๆนะครับก็มาที่บ้านได้เลยด้านหน้าห้องแอร์เย็นสบายครับ ด้านกลางก็ฝึกดนตรีครับเสียงก้องกังวานไพเราะนะครับพอด้านหลังก็สำหรับร้อยลูกปัดโนรานะครับจากชุดโนราก็มาประดิษฐ์เป็นเครื่องแต่งกายต่างๆได้นะครับอันบ้านหลังนี้จะเกิดประโยชน์ถ้าหากว่าได้เข้ามาเยี่ยมชมได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับคุณธีรพจน์จรุนศรีมูลนิธิศิครินทร์เพื่อการพัฒนามอบให้อาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์พร้อมกับนิสิตสาขาศิลปะการแสดงโนราคนที่เลือกเฉพาะทางโนราเป็นคนคอยขับเคลื่อน นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ หอศิลป์สงขลาและก็มูลนิธิสงขลาเมืองเก่าเพื่อทำให้เมืองมีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมบ้าน168และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะมาร่วมชมบ้าน168นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะว่าต้องการจะฝึกเรียนโนราฝึกหัด ตีเครื่องดนตรีโนราฝึกร้อยลูกปัดก็เวลา 15 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาก็มาร่วมกิจกรรมได้เลยครับหรือว่าท่านที่อยากจะมาชมกิจกรรมการแสดงโดยเฉพาะเป็นกลุ่มก็โทรศัพท์หรือว่าบอกมาที่ เพจบ้านโนรา168หรือว่าโทรศัพท์ตรงมาที่ 099-303-4792 อาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์นะครับแล้วก็หรือว่าอยากจะให้ทางบ้านจัดการแสดงเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นกลุ่มเป็นคณะทัวร์ก็สามารถจะบอก ล่วงหน้ามาได้เลยครับจัดการแสดงให้ชมอย่างอิ่มหนำสำราญทางด้านศิลปะการแสดงโนราครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมชมสงขลาเมืองเก่าบ้านโนรา168นะครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับบ้านโนรา 168 นะครับที่ เมืองเก่านะครับถนนนางงามของจังหวัดสงขลานะครับวันนี้รายการศิลปะคาบเชือกอิ่มหมีพีมันกับเรื่องของมโนรามากๆนะครับซึ่งท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธรรมนิตท่านก็ได้ให้องค์ความรู้ไว้มากมายเลยสำหรับน้องๆที่สนใจในเรื่องของศิลปะการแสดงเราไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องโขนแต่เราพูดถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับรายการศิลปะคาบเชือกยังคงตามติดชีวิตวัฒนธรรมของคนไทยในหลากหลายแต่ที่แน่นอนครับศิลปะการแสดงโขนของเรานะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก เป็นกำลังใจฝากแชร์ให้กับเราด้วยนะครับแล้วเทปต่อไปเราก็จะหาอะไรดีๆมานำเสนอกับ ศิลปะคาบเชือกอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เถ่งตุ้ง เถ่งตุ้ง